สวัสดีครับ
เฮ้
BarterSmart HOT NEWS นะครับวันนี้อ่ามีข่าวด่วนข่าวร้อนโดยเฉพาะแกนนำ
yes ครับ เออแกนนอนก็เอา
แกนนอนครับ <laughs> อ่าเพราะฉะนั้นเตรียมฟังข่าวด่วนฮอต
อ่าเอามันทุกแกนเลย อันดับแรกก่อนก็คือเราจะมีงาน
ครับ
ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า นี้
ถูกต้อง ไอซีโอ
อะไรคือเหตุผลที่ต้องมา
ก็คนที่อยู่ในสมาชิกอยู่แล้วทั่วประเทศตั้งใจมางานนี้มากเพราะวันที่
ครับ ครับ
ยี่สิบสี่ จะมาเป็นการเทรดสินค้าแลกเปลี่ยนสินค้ากัน
ใช่
เริ่มต้นงานก็จะมีนายแพทย์พงศักดิ์
อ่า
อ่ามาทอล์กโชว์นะครับแล้วก็เปิดงานโดยผู้พันบาเทอร์
ใช่ ครับ
นะแล้วเราก็ช็อปกันเลยเราเลง point กันเลย
อ่าโอเค
นะครับทั้งวัน
ครับผม สำคัญที่สุดก็คือถ้าเราจำได้นะครับ ในบอร์ดที่หก เราแบ่งบันไดไว้สามขั้น
ถูกต้อง
ทรัพย์ทั่วไป
ครับ
ทรัพย์เกินล้าน
ครับแล้วก็
และก็
ไอซีโอครับ
ไอซี โอ ฉะนั้นวันที่ ยี่สิบสี่ นั่นคือเรื่องราวของทรัพย์ทั่วไป
แลกเปลี่ยนกันเลยปกติ
จำได้เมื่อสามเดือนที่แล้ววันเดียวแลกกันสามล้าน point
เยอะมากเยอะมาก
แต่งานนี้รับรองเกินแน่นอน เฉพาะมอเตอร์ไซค์หน้างานก็สิบห้าคันแล้วอ่ะ โอ้โห
เอาเอาวันที่ยี่สิบ
ห้า
ห้านะครับ
ก็จะเป็นเรื่องของทรัพย์เกินล้านกับ ไอ ซี โอ
แล้วที่สำคัญมันมีครบรถนะฮะวันที่ยี่สิบห้าคือหนึ่งมีการแสดงมายากล
ใช่ อ่า ตอนเริ่มเลยนะครับ
อ่า แบบระดับ international เลยนะครับ
ก็คนในบาร์เทอร์อีกอ่ะ
ถูกต้องนะหลังจากเรามีการแสดงมายากลเสร็จปุ๊บเราก็มีการประชุมเขาเรียกว่า
อ่า
Super OPM
ครับ
นะครับ
ก็โอเค พาคนใหม่มา
ครับ
คราวนี้มันจะสนุกสนานเพราะบรรยากาศมันได้
อ่า
เราใช้ห้องใหญ่ ห้องบอลลูนนะครับ
อ่า
แล้วเครื่องเสียง
ที่เราแลกเปลี่ยนสินค้ากันนะนะ
อย่างดี แล้วจำได้ไหมใครมาที่สตูดิโอผมจะมีจอ แอล อี ดี ขนาดใหญ่
ไปนู่นเลย
ทั้งหมดถูกยกไปไว้ในงานหมด
โอเค
พี่บอยวสันต์คุมเครื่องเสียง
อ่า
งานนี้เฉพาะเครื่องเสียงอย่างเดียวใช้รถสิบล้อขนมา โอ้โห
ผมบอกแล้วไม่ธรรมดานะครับ
แล้วทั้งหมดรับ point ร้อยเปอร์เซ็นต์หมด
ใช้ point
มันสุดยอดอย่างนี้
ในช่วงเช้านะฮะคนใหม่นะครับแล้วก็คนที่มีทรัพย์เกินล้านเนี่ยก็จะรอคอยเวลาที่จะเข้าพบในรายการช่วงบ่าย
ครับ คนที่เป็นเจ้าของทรัพย์เงินล้านนะฮะ จะมีสัญลักษณ์ที่หน้าอก
มีเหรียญมีเหรียญติด
แล้วถูกเชิญขึ้นเวที แล้วเปิดใจว่าทำไมท่านถึงยอมเอาทรัพย์เกินล้านมาขายในนี้
น่าน
คุณคิดว่าถ้าคุณพาคนใหม่มาจะเกิดอะไรขึ้น
โอเค
ไม่เหลือ
อ่า
งานนี้ผมว่าพามาสิบปิดปุ๊บ ไปเที่ยวญี่ปุ่นได้เลยอ่ะ
อ่ะเพราะฉะนั้นพูดถึงญี่ปุ่นนะว่าตอนบ่ายนะฮะบริษัทที่ได้รับการรับรองจากกลตนะหนึ่งในบริษัทเนี่ยคือ
ครับ
Bitkub
Bitkub จะส่งตัวแทนนี่คือบริษัทที่รับผิดชอบทำ ไอ ซี โอ ให้เรา
อ่า
นะฮะคือคนที่เราไปเซ็นสัญญาด้วยว่างั้น
โอเคโอเค
จะยกทีมทั้งหมดมาบรรยายเรื่อง ไอ ซี โอ เรื่องกระดานหุ้น แล้วทดลองทำเหรียญให้เราทดลองเล่นกันในงาน
และจริงๆเลย
ใช่เป็นเหรียญทดลอง
มีคำถามสำคัญว่า
อ่า
เหรียญเนี่ยเปลี่ยนเป็นเงินบาทยังไง
รายละเอียดต้องมาฟังวันนั้นอ่างานนี้ไม่ธรรมดา
อ่าโอเคเพราะฉะนั้นคนที่สนใจสุดท้ายสุดท้าย
แล้วสำคัญก็คือเหรียญมันจะมีมูลค่าอย่างไง
โอเค
อันนี้ต้องมาเก็ตด้วยตัวเองนะ
อ่าสุดท้ายครับเมื่อกี้ที่บอกว่า Hot News คือเรื่องนี้นอกจากยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าแล้ว Hot News คือแคมเปญที่จะไปเที่ยวญี่ปุ่นกัน
ข่าวดีนะครับ บริษัททุ่มทุนสร้าง ออกตั๋วญี่ปุ่น สามสิบห้า ใบ
สามสิบห้าใบ
สามสิบห้าใบนะข่าวดีนะสามสิบห้าเตรียมส่งพาสปอร์ตมาได้แล้วนะ
คือถ้าคุณแนะนำธุรกิจที่บริษัทอนุมัติสิบธุรกิจเนี่ยรับไปหนึ่งใบ
ข่าวดี สิบคนสิบธุรกิจถ้าได้รับการอนุมัติเอาตั๋วฟรีไปหนึ่งใบ
หนึ่งใบ
แล้วเดินทางพร้อมกันนะครับนี่คือข่าวดีแต่ข่าวร้ายก็คือหมดแค่สามสิบเอ็ด
อ่า มีข่าวร้ายอีกไหม
ข่าวร้ายก็มีอีกเพราะวันนี้ที่เราจะ พูดเนี่ยมันหมดไปแล้วสิบวัน
อ่าใช่
ฉะนั้นสรุปมันจะมีคนผิดหวังแน่ๆเพราะประมาท
โอเค
นะนี่ข่าวดีนะแล้วก็ข่าวร้ายแต่ข่าวร้ายแบบนี้ติดต่อไปที่สุราษฎร์
อ่า อาเตีย
อาเตียอาเตียบอกว่าจะพาไปสิบคนได้ไหมอ้าวแสดงว่าอาเตียต้องเอาไปสิบใบดิ
สามสิบห้าลบสิบเหลือยี่สิบห้าแล้ว
อาช่วยไม่ได้
อ่า
ผมก็เลยสงสารอุตรดิตถ์ก็ลองติดต่อไปออฟเอาไหม
ออฟขอกี่ใบ
ออฟบอกเอาอีกสิบใบ
ก็จากเมื่อกี้สามสิบห้าหักไปสิบอีกสิบเหลือสิบห้า
อ่า สรุปสุราษฎร์ซึ่งเป็นจังหวัดใหม่ขอสิบใบ
ครับ ครับ
อุตรดิตถ์ซึ่งมาแรงตอนนี้ขออีกสิบใบ น่าจะหมดไปแล้วยี่สิบใบนี่คือ ข่าวดีหรือข่าวร้ายไม่รู้ที่เหลือให้ไปแบ่งเอา
โอเคอีกสิบห้าใบ
ผมสงสารมากระยองไงระยองเนี่ยพวกน้องใหม่อ่ะยังเงื้อเงื้อง่าอยู่เลยอ่ะ
อ่า อ่า คุณออฟคุณออฟคุณออฟอ่า
อ่า ส่วนเชียงใหม่ไม่เคยห่วงแชมป์นะแชมป์เก่า
อ่าก็ยังต่อให้คนอื่นไปก่อน
ไม่ถ้า ถ้าทางจะต่อให้อ่ะเพราะว่าตัวเองแบบนะไม่ว่ากันไงเออนะครับจองมาเยอะแต่เอาจริงเขาไม่มีอะไรเลยไง
อ่าโอเคโอเค อืมเชียงใหม่
งานเนี้ย เมืองหลวงก็เมืองหลวงตะวะนะแต่แน่ๆปทุมมาแรง
โอเคโอเค อ่า
แว่วแว่วว่าจะเอาสิบใบแล้วแบ่งที่เหลือห้าใบให้ที่อื่นโอ้โหงานนี้เป็นไงจบยัง
อ่า
อ้าว
สุดท้ายครับสุดท้ายใครที่ชมคลิปนี้อยู่นะครับผมกับผู้พันบาเทอร์กำลังจะบอกว่าวันพรุ่งนี้เราจะมี Facebook Live นะครับ
ครับ
เอ่อที่ Open Meeting ที่ทาราแกน
เรามีจับรางวัล ญี่ปุ่นสี่ใบ
สำหรับแคมเปญที่แล้วอ่า
นะครับยอมรับนะครับว่าสี่ใบที่จะได้ไปเนี้ยจะไปกรุ๊ปเดียวกับกรุ๊ปนี้เลย
อ่ารวมกันเลยโอเคสำหรับวันนี้นะครับผู้พันบาเทอร์โค้ชพี่เอกลาไปก่อนแล้วพบกับ
นะครับโอเคนะครับ
Hot News BarterSmart ได้ใหม่ในครั้งต่อไป
พรุ่งนี้ตรวจรายชื่อนะครับว่าใครจะเป็นผู้โชคดีอ่ะตุนไว้ก่อนเลยนะครับ
โอเคสวัสดีครับ
สวัสดีครับ